ท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับกับราคาทองคำนะครับเรียกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี จะพูดอะไรออกมานะครับแต่พอเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องมากำหนดกลยุทธ์กันนิดหนึ่งที่บอกไปว่าไม่ว่าจะประกาศขึ้นหรือจะคงยังไงก็ตามนะครับราคาทองคงมีผลแน่นอนแต่กลยุทธ์ที่เราจะวางแผนไว้เพื่อรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะทำยังไงดีครับวันนี้พูดคุยกับคุณธนรัตน์ พศวงศ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คือช่วงนี้ต้องบอกว่าสารบัญเตี้ยลงเหมือนกันสำหรับราคาทองคำในตลาดโลก
ใช่ครับ ยิ่งใกล้ปลายปีเท่าไหร่ ปัจจัยในการเคลื่อนไหวหรือว่าการติดตามของนักลงทุนเนี่ยชะลอกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้ราคานิ่ง
ฮะ
ได้เป็นระยะเลยครับ แล้วก็จนกระทั่งรอการประชุมธนาคารกลางต่างๆ ซึ่งจะเป็นนโยบายที่ชัดเจนขึ้นใกล้ๆปลายปีมากขึ้นนะครับ
ครับแปลว่าช่วงนี้ความเสี่ยงสำหรับทองคำค่อนข้างเยอะมากขึ้นหรือเปล่าฮะ
ครับก็จริงๆแล้วส่วนตัวมองว่ากลางๆแต่ว่าสำหรับพ่อค้าเนี่ยบอกกลางๆก็ไม่ดีเพราะไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าเรามองว่าปัจจัยที่เรามองกันเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาจากต้นปีว่าสองครั้งหรือหนึ่งครั้งเนี่ยจริงๆต่อให้รับข่าวตามนั้นก็คิดว่าลงไม่เยอะแต่ถ้าไม่มีการปรับดอกเบี้ยขึ้นเลยผมว่าก็ไม่ขึ้นเยอะเพราะว่าก็รับข่าวกันมาประมาณหนึ่งแล้วครับ
ออกแปลว่าต่อให้ขึ้นจริงๆตอนนี้เรียกว่าทองคำพร้อมรับสถานการณ์แล้ว
ครับก็ ก็มี upside แล้วก็มี downside ที่ถูกจำกัดไว้ในกรอบประมาณหนึ่งครับ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวมากำหนดกลยุทธ์กันว่าเอ๊ะเราเป็นนักลงทุนระยะสั้นระยะยาวเนี่ยจะต้องวางแผนยังไงบ้างนะครับ
ครับ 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 ก็ต้องเรียนว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่รอการประชุมจริงๆนะครับแล้วก็บังเอิญวันเวลาที่ตรงกันด้วยนะครับระหว่างธนาคารกลางสหรัฐกับธนาคารกลางญี่ปุ่นครับ
ครับ
ก็เอาปัจจัยแรกก่อนก็คือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็เป็นเรียกว่าที่มีการพูดกันมากมายนะครับแล้วก็โดยเสียงส่วนใหญ่ของผู้ว่าการเฟดต่างๆเนี่ยก็มองไปถึงเรื่อง การขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงตัวเลขแรงงานที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างปานกลางในระยะถัดไปครับแต่ว่าประเด็นที่พยายามจะส่งสัญญาณให้เร่งการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็มาจากเรื่องของเศรษฐกิจที่เปราะบางในตลาดโลกนะครับแล้วก็มองในเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐที่เขามองกันว่าร้อนแรงขึ้นนะครับก็เป็นปัจจัยที่ผลักดันในกลุ่มของประธานเฟดเองว่าอยากจะให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยครับแต่ว่า
ครับ ครับ
สไลด์ต่อไปจริงๆจะโชว์ Fed Fund Futures นะครับก็ล่าสุดก็ทำให้ตัวเลขเนี่ยปรับขึ้นมาแต่ถ้าสังเกตขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปก่อนนะครับ
ฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูนี้กันก่อนครับว่าเปรียบเทียบกัน Fed Fund
ครับ
Future นะครับนักลงทุนเขาคาดการณ์ว่ายังไงกันบ้าง
ครับอันนี้ ครับจากต้นเดือนจริงๆแล้วบอกว่าเดือนกันยาโอกาสขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากการประชุมที่แจ็คสันโฮลเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ทำการขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้เนื่องจากยังต้องการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะครับก็ทำให้
ฮะ มานี้นะฮะ
เปอร์เซ็นต์ในเดือนกันยาที่จะปรับขึ้นก็ลดลงนะครับ
อันนี้คือคือสองกันยากับ ภาพซ้ายกับภาพขวาท่านผู้ชมห่างกันประมาณสองอาทิตย์นะฮะ
ใช่ครับก็ทำให้การคาดการณ์ว่าเดือนกันยาจะปรับขึ้นก็ลดลงนะครับแล้วก็เลยไปมองกันในจุดของเดือนธันวาคมซึ่ง มีการคาดการณ์ว่า
นี่นะแท่งแท่งขวาสุดนะครับ
ระหว่างสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยโฟกัสก็เลยไปอยู่ตรงปลายปีซะมากกว่านะครับว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยช้าเร็วแค่ไหนครับ
ครับ
ครับก็ขออนุญาตกลับไปหน้าแรกนะครับก็
อ่ะขอกลับไปเมื่อสักครู่นะครับภาพที่เป็นการประชุมธนาคารกลางนะฮะ
ครับ การประชุมธนาคารกลางประเด็นต่อไปครับก็เรื่องของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับซึ่ง
ฮะ
แน่นอนว่าจากที่มีการดูทิศทางของเขาแล้วเนี่ยก็คงจะพยายามใช้เรื่องของการติดลบทางดอกเบี้ยนะครับเป็นอัตราติดลบเนี่ยเป็นแกนกลางของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเขานะครับแล้วก็ดูเหมือนลักษณะการซื้อพันธบัตรคืนเนี่ยก็อยู่ในจำนวนที่จำกัดแล้วแต่ทาง
ครับ
บี โอ เจ เองก็ยังมีดูเหมือนจะเดินหน้าต่อไปนะครับที่จะ ซื้อกลับที่ประมาณ แปดสิบ ล้านล้านเยนต่อเดือนนะครับ
ฮะ
ก็ทำให้ ตัวนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบสำหรับราคาทองคำครับเพราะว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยเป็นขาลบค่าเงินดอลลาร์ก็จะแข็งขึ้นโดยปริยายนะครับ
อ๋อคือคือเราตอนแรกผมเข้าใจว่าถ้ามีการซื้อเดี๋ยวเงินจะออกมาสู่ตลาดจะไหลเข้าทองคำแต่มันไปกระทบค่าเงิน
เบื้องต้นทำให้ค่าเงินเยนอ่อนก็ไปส่งผลให้ค่าเงินสหรัฐแข็งค่าขึ้นครับ
อ่า ก็จะแข็งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกัน
ครับอันนี้จะกระทบกับทองโดยตรงนะครับก็เลยทำให้เขย่งกันอยู่ในเรื่องของเรื่องนี้ในสัปดาห์นี้ครับ
โอ้ ฮะ
แล้วถ้ามองไปถึงไกลไปถึงสัปดาห์หน้านี้เป็นประเด็นที่เป็นระยะกลางหน่อยก็คุยกันถึงเรื่องน้ำมันนะครับ ซึ่งในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ยก็มีการประชุมนะครับก็ล่าสุดต้องบอกว่าทางซาอุดิอาระเบียกับทาง รัสเซียนะครับก็พยายามจะทำข้อตกลงกันในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันนะครับว่าหลังจากหลุด
ฮะ
ห้าสิบ บาทต่อบาร์เรลลงมาเนี่ยก็ทำให้สั่นคลอนทั้งวงการนะครับ
ฮะ อ่าดอลลาร์ดอลลาร์นะครับขออภัยห้าสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ใช่ครับ
ฮะ
นะครับแล้วก็ล่าสุดทางประธานาธิบดีอิหร่านเองก็ได้ออกมาสนับสนุนให้ทั้งกลุ่ม โอเปก กับนันโอเปกเนี่ยพยายามจะตกลงตรงนี้กันให้ได้ดีเพราะที่ผ่านมาก็ถือว่าล้มเหลวกันมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นผลโดยตรงกับทองคำแต่เรามองว่าเป็นผลโดยตรงกับราคาหุ้นนะครับแต่ว่าในระยะยาวถัดไปหลังจากที่เงินเฟ้อมาเนี่ยทองคำก็มักจะอ้างอิงกับน้ำมันไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าน้ำมันจะเป็นขาขึ้นก็จะน่าเป็นจุดที่ดีกว่าสำหรับทองคำครับ
ครับ คือเหมือนอดีตที่เราเคยคุยกันว่าถ้าน้ำมันขึ้นทองคำขึ้นด้วยเหมือนรอบก่อนๆถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋อเพราะว่าคือคือเงินเฟ้อมันขึ้นจากน้ำมันแล้วทองคำก็
ตามไป
รับอีกทีหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ปุบปับเหมือนกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นประเด็นรองแต่ว่าก็เป็นประเด็นที่เรียกว่าเป็นการประชุมที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ครับ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาวางกลยุทธ์กันท่านผู้ชมครับเพราะว่าเห็นภาพไปแล้วว่าเอ๊ะอัตราดอกเบี้ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าจะลงทุนยังไงดีครับช่วงนี้
ครับ ครับ ครับก็เลยให้แนวรับนะครับจริงๆก่อนเข้ารายการอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เหรียญก็ยืนราคานี้มาทั้งวันนะครับก็ถือว่าปรับรับจากราคาที่ต่ำในสัปดาห์ที่แล้วลงไปแตะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับตอนนี้เรายังให้ประมาณ
ฮะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอยู่นะครับแล้วก็แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยคงจะเป็นหลังจากการประชุมในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไปนะครับแต่ว่า
ครับ
ในช่วงนี้เองก็คิดว่าราคาคงจะทรงๆและรอนะครับก็คาดหวังว่าจะจะเกิด double bottom ได้ไหมนะครับก็จะทำให้หนึ่งพันสามร้อย
อ๋อ ก็คือ double bottom จุดนี้กับอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะทำให้ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเป็นแนวรับที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าหากหลุดแนวรับนี้ไปก็คงจะต้องมารับกันสำหรับระยะกลางที่
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตามลำดับครับ
ครับ เมื่อสักครู่คุณธนรัตน์พูดว่า
ครับ
เอ๊ะ แนวต้านนะครับท่านผู้ชม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ อันนี้คือคิดจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วใช่ไหมฮะแนวต้านนี้
ใช่ครับก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปในในช่วงการแถลงการในช่วงนี้ครับเพียงแต่ว่าเดือนกันยาก็เป็นเดือนที่อาจจะกลัวเซอร์ไพรส์ตลาดกันนะครับเนื่องจากว่ามันครบไตรมาสสามพอดี
ฮะ
ก็เป็นช่วงที่อาจจะมีทิศทางนโยบายการเงินหรือตัวเลขต่างๆที่อยากจะออกมาเพื่อเป็นทิศทางสำหรับคราวหน้าครับ
ครับ สมมตินะฮะ ถ้า พลิกล็อกจริงๆ เกิดว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันโดยที่ทุกคนไม่คาดฝัน
ครับ
ทองคำมันจะลงไปสักเท่าไหร่ครับ
ครับแต่เราเราคิดว่าอันนี้ทั้งสองด้านสำหรับมุมของฮั่วเซ่งเฮงเรามองว่าไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้ลงเยอะหรือไม่เป็นปัจจัยทำให้ขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าก็ถือว่ารับข่าวกันมาช่วงตลอดเวลาช่วงหนึ่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนั้นเองอาจจะต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาด้วยไหมครับ
ฮะ อืม ฮะฮะ ครับ ครับอ่ะก็แปลว่าคือมองว่าอาจจะไม่ได้โดดไปแรงๆทั้งสองด้านนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะมาดูสุดท้ายครับกลยุทธ์ว่าถ้าลงทุนระยะสั้นกับระยะยาวทำยังไงดีนะครับ
ครับก็ถึงต้องบอกว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต้องเรียกว่าเป็นจุดวัดใจสำหรับระยะสั้นนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าถ้านักลงทุนเองไม่อยากรับความเสี่ยงผมคิดว่าคงจะต้องรอหลังประชุม บี โอ เจ กับเฟดไปก่อนแล้วค่อยเริ่มกลับเข้ามาซื้อทองคำถ้าไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็แนวต้านจริงๆเราก็มองลักษณะคล้ายกันทั้งสองด้านก็คือว่าถ้าไม่ซื้อที่
ฮะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญก็รอว่าในช่วงที่ประกาศออกมาแล้วค่อยทยอยสะสมเข้าซื้อนะครับแล้วก็มองแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญครับ
ครับคือแปลว่าทางฮั่วเซ่งเฮงเองมุมค่อนข้างรอให้ผ่านการตัดสินใจไปก่อนแล้วค่อยดูทิศทางที่ชัดเจนใช่ไหมฮะ
ครับถึงแม้ว่า Fed Fund Futures เราบอกว่ามีเรทในการปรับขึ้นแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับแต่ว่าก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกปัจจุบันเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่ได้เยอะผมคิดว่ารอก่อนก็ไม่ได้มีผลมากครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ราคาทองก็ค่อนข้าง นิ่งซะทีเดียวครับ
ครับอ่ะนี่แหละครับท่านผู้ชมคือเรียกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าเราวางแผนได้ครับว่าถ้าจะเกิดอะไรแล้วเราควรจะต้องปรับหรือว่าเตรียมยังไงกลยุทธ์หรือว่าสัดส่วนในการลงทุนเนี่ยเพื่อรับกับโอกาสหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณนราครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มาต่อกันเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นบ้างครับท่านผู้ชมครับดัชนีจะเป็นยังไงบ้างแต่บ้านเรานี่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูที่ยุโรปกันก่อนครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้บ้านเราเรียกว่าไม่ค่อยน่าห่วงสักเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ทุกดัชนีกำลังเตรียมพร้อมปรับด้วยเหมือนกันกับการรับกับการมีการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับหรือว่าคณะกรรมการการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเขาจะขึ้นจะคงไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือรายย่อยทำได้ก็คือว่าต้องปรับต้องเตรียมตัวเองยังไงบ้างนะครับอาจจะเห็นช่วงนี้ขึ้นหนักลงแรงหรือว่าอาจจะอึดอัดอึดอัดกันบ้างเพราะว่าสรุปบวกลบแล้วไม่ค่อยไปไหนด้วยนะครับฟุตซี่ร้อยนะครับ หกพันแปดร้อย กับอีก สิบ จุดครับวันนี้บวกขึ้นมาแรงนะครับ หนึ่งจุด สี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เยอรมัน หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบเก้า จุดนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็น Deutsche Bank ที่ยังคงกดดันอยู่นะครับทำให้ตลาดเองบวกไปได้ไม่เท่าดัชนีอื่นๆภายในภูมิภาค ซี เอ ซี สี่สิบ ครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบสี่ จุดนะครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับคือถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับภาพสัปดาห์ที่แล้วอาจจะยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่สัปดาห์นี้พอเริ่มบวกขึ้นมาได้แต่ทุกอย่างไปดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนกันอีกทีนึงนะครับคือช่วงกลางคืนบ้านเราว่าจะเอายังไงจะมีการประกาศแบบไหนกันแน่ถ้าออกมาแล้วคงดัชนีก็คงยังเดินหน้าไปต่อได้ไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคไหนก็ตามแต่ถ้าขึ้นก็อาจจะอึดอัดกันอีกสักเล็กน้อยครับอาจจะมีการปรับตัวลงมาได้ด้วยเหมือนกันแต่ช่วงนี้การจะขึ้นแรงบ้างอาจจะลงหนักบ้างหรือว่าอาจจะอึมครึมบ้างเป็นเรื่องปกติครับอ่ะมาดูกันที่ฝั่งของเอเชียกันต่อครับ วันนี้เอเชียเองก็บวกกันขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับฮั่งเส็ง สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ จุดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าหลายที่นี่บวกกันขึ้นมาเกือบเกือบเปอร์เซ็นต์นะครับ Straits Times สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง จุดครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตก็บวกขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามพัน กับอีก ยี่สิบหก จุด ตอนแรกมินมินจะหลุด สามพัน ไปด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็มีการปรับตัวดีดกลับขึ้นมาได้แบบนี้แต่ต้องดูเหมือนกันครับว่าจะเอายังไงสำหรับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับรวมไปถึง บี โอ เจ ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับจะมีการออกมาตรการมามากกว่าที่นักลงทุนคาดหวังหรือไม่ไม่ใช่ว่าออกหรือไม่ออกนะครับ ออกแล้วจะโดนใจจะถึงใจนักลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าเวลาลงทุนในตลาดหุ้นเราอยู่กันด้วยความคาดหวังนั่นเองส่วนตลาดหุ้นบ้านเราครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดนะครับก็มาปรับตัวบวกแรงๆในช่วงก่อนปิดตลาดด้วยเหมือนกันครับบวกมา สิบเอ็ดจุดเก้าหก จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายอ่ะเห็นแบบนี้ค่อนข้างสบายใจครับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทเดี๋ยวต้องดูหลังช่วง call market ด้วยนะครับว่าจะมีการปรับขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วมูลค่าการซื้อขายเยอะๆแบบนี้เรียกว่าค่อนข้างสบายใจได้จากก่อนหน้าที่เรียกว่าบวกกันขึ้นมาวันหนึ่ง สี่หมื่น กว่าล้านบาท ห้าหมื่น ล้านบาทต้นๆอันนั้นอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ครับอ่ะแล้วก็วันนี้หุ้นที่เป็นพระเอกแน่นอนครับคือ แจ๊ส แน่นอนหลังจากที่มีการทำคำเสนอซื้อหรือว่า Tender Offer นะครับจากคุณพิษโพธารามิกเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับวันนี้หุ้น แจ๊ส ไปไฮอยู่ที่เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ครับแต่ว่าล่าสุดก็กลับมาอยู่ที่เจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ในราคาเท่ากับ Tender Offer พอดีครับมีหุ้นที่อยู่ในตลาดตอนนี้สักประมาณ สี่พัน ล้านหุ้นรวมไปถึง Jazz Warrant สาม ก็มีการทำคำเสนอซื้อด้วยนะครับเรียกว่าตัวนี้ตอนแรกเกินไปจากคำเสนอซื้อด้วยซ้ำไปเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ครับแต่ว่าตอนนี้ปรับตัวก็เจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วปลายเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดกันยายนครับแปลว่าจากนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายคงสนุกสนานกันทีเดียวครับแต่ว่าเทรดด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับเอาละครับพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาต่อกับหมอเงินหมอความครับ